ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับ หน้าตาเป็นงี้นะครับ และนี่ก็คือเครื่องปรุงนะครับ อันนี้คุณหวานสั่งอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะแถวบ้านเราเรียกว่าบะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยวบ้านเรา
อ๋อโอเคนะครับ
บ้านเราอ่ะ
สั่งมาลองกินดูนะครับ
เอาช้อน ช้อน
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เป็น
แบกมา
พริกที่แบกมาจาก Make in Thailand มาจากไทยแลนด์นะครับ ผลิตในไทยนะครับ เพื่อเอามาใช้กับงานนี้โดยเฉพาะนะครับ
เป็นภูเขาของเขา
ทีนี้ เดี๋ยวเราจะลอง นี่น้ำอัดลมนะครับ น้ำอัดลม เดี๋ยวเราจะลองกิน
เค็มปี
แล้วเดี๋ยวจะดูรสชาตินะครับ ว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับ
พริกเผาเนี่ยเค็มปีเลย
คือไม่มีรสเลยเหรอ
เค็ม
เค็มอย่างเดียวเลยเหรอ
แล้วเราลองชิมดูนะครับ โอเคนะครับ อร่อยมากนะครับ นี่นะครับ ข้าวนะครับ สวยเป็นเม็ดๆนะครับ ข้าวดีกว่าในเมืองไทยนะครับ
เฮ้ยก็เผ็ดเหมือนกันนะ
เผ็ดหน่อยๆน้ำส้มไม่มี
โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ หิวครับ